สวัสดีค่ะน้องๆ มาเจอกับครูหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูหมิวก็จะมาชวนน้องๆนะคะ ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปสัตว์ตามจินตนาการตามหัวข้อที่ครูหมิวได้ให้น้องๆไปนะคะ ซึ่งครูหมิวนะคะก็จะนำมาจากในเล่มของธรรมชาติรอบตัวเราเล่มนี้นะคะ ที่เราเคยได้เรียนไปแล้ว แล้วก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะคะ ว่ามีถิ่นที่อยู่อาศัยที่ไหนบ้างนะคะ หวังว่าน้องๆคงจำกันได้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ครูหมิวก็จะมาปั้นตัวอย่างดินน้ำมันที่จะให้น้องๆดู เป็นตัวอย่างว่าน้องๆจะเลือกปั้นสัตว์ชนิดไหนก็ได้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ครูหมิวเคยได้ปั้นสัตว์บางชนิดไปให้น้องๆดูแล้วนะคะ อย่างเช่นก็คือพวกช้างหรือว่าไดโนเสาร์ก็ถือเป็นสัตว์นะคะ แต่อาจจะเป็นสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์หน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่คราวนี้นะคะครูหมิวจะมีสัตว์เพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อที่จะให้ครบกับถิ่นที่อยู่อาศัยที่ครูหมิวเคยได้สอนไปนะคะ ครูหมิวก็จะเอามาจากเล่มนี้นะคะ สัตว์น่ารักนะคะ เป็นนิทานนะคะ ในห้องของเรานั่นเองน้องๆบางคนเคยได้ฟังแล้วก็เคยอ่านกันไปแล้วนะคะ ในเล่มนี้ก็จะมีสัตว์มากมายเลย ซึ่งครูหมิวจะมาปั้นเป็นตัวอย่างวันนี้นะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่น พวกเป็ดนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนั่นเองนะคะ เป็นนกฮูกหรือว่าพวกนกพวกนี้ก็จะอยู่บนอากาศนั่นเองนะคะ ปลาแมงกะพรุนพวกนี้ก็จะอยู่ในน้ำบนบกนอกจากนี้ก็ยังมียีราฟหรือว่าหมูอีกนะคะ ดังนั้นสัตว์พวกนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ลองปั้นตามกันนะคะ เพื่อที่จะส่งคลิปกลับมาให้ครูหมิวนะคะ ตามแบบประเมินพัฒนาการของน้องๆ อย่าลืมนะคะ ดูคลิปครูหมิวเสร็จแล้วก็ปั้นส่งครูหมิวมาแค่เพียงตัวเดียวนะคะ ตามที่น้องๆอยากปั้น หรือน้องๆอยากจะปั้นสัตว์อื่นๆ นอกเหนือจากที่ครูหมิวสาธิตไปให้ดูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่ามีสัตว์อะไรกันบ้าง เชิญชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเป็ดน้อยนะคะ ซึ่งจะอยู่ในเรื่องของธรรมชาติของเราที่ครูหมิวจะให้ปั้นนะคะ จะอยู่ในส่วนของพัฒนาการทางด้านสติปัญญา ก็คือให้น้องๆปั้นสัตว์นะคะ ตามจินตนาการที่ครูหมิวได้ทำให้ดูไปในครั้งก่อนๆก็จะมีช้างกับไดโนเสาร์ อันนี้คือจะเป็ดนะคะ เรามาเริ่มดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็จะมีดินน้ำมันทั้งหมดเลย จะมีสีเหลืองหรือสีอย่างอื่นก็ได้ที่ครูหมิวได้แจกน้องๆไป สีอะไรก็ได้นะคะ ที่ครูหมิวได้แจกไปแล้ว วันนี้ครูหมิวจะใช้สีเหลืองนะคะทำเป็นตัวกับหัวของเป็ด แล้วก็ตานะคะ ก็จะใช้สีดำกับสีฟ้า แล้วก็ปากเป็ดเป็นสีแดง น้องๆสามารถใช้ดินน้ำมันที่มีอยู่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ค่ะ ให้น้องๆนะคะ แบ่งดินน้ำมันเนี่ยนะคะ เป็น2ส่วนนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนหัวกับส่วนตัวนะคะ ส่วนหัวเนี่ยจะเล็กกว่าส่วนตัวนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ส่วนตัวเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวครูหมิวจะให้ดูนะคะ คร่าวๆก่อน เสร็จแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของตัวนะคะ ก็จะมีขนาดต่างกันเล็กน้อยนิดเดียวค่ะ เราก็แปะลงไปเลยนะคะ นี่คือส่วนตัว ส่วนอันนี้ก็คือหัวนะคะ น้องๆจะเห็นแล้วนะคะ จะได้แล้วหัวกับตัว คราวนี้เรามาทำตัวปีกกันนะคะ ปีกถ้าเกิดว่าดินน้ำมันของน้องๆไม่พอ น้องๆสามารถที่จะใช้ดินน้ำมันสีอื่นก็ได้นะคะ แต่ครูหมิวขออนุญาตใช้เป็นสีเดิมนะคะ เพราะว่าสีเหลืองของครูหมิวค่อนข้างเยอะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบให้แบนนะคะ บีบให้แบนเป็นแบบนี้ ให้ขนาดเท่าๆกันนะคะ ทั้งปีกทั้งสองข้างเลย ให้ขนาดเท่าๆกัน แล้วก็แปะลงไปค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ เป็นปีก เดี๋ยวครูหมิวหยิบให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ นี่เป็นหัว นี่เป็นตัว แล้วก็นี่ก็คือเป็นปีกสองข้าง โอเค คราวนี้เราจะมาทำส่วนของปากกันนะคะ ปากครูหมิวยังมีสีแดงนะคะ เหลืออยู่นะคะ น้องๆอาจจะใช้สีส้ม สีชมพู สีอื่นก็ได้นะคะ แบ่งดินน้ำมันออกมาเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ก้อนเล็กๆ ประมาณนี้นะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วก็บีบให้แบนนะคะ เสร็จแล้วให้ด้านหนึ่งนะคะ ให้ด้านหนึ่งเป็นลักษณะที่เป็นเหลี่ยมแบบนี้เพื่อที่จะแปะเข้ากับตัวของหัวเป็ดนะคะ ส่วนด้านหน้าก็คือจะเป็นมนๆ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แปะลงไปที่หัวเป็ดกัน ให้หัวเป็ดนะคะ อยู่ระดับล่างลงมา เพราะเดี๋ยวเราจะแปะตานะคะ ที่ด้านบน ถ้าเกิดว่าน้องๆแปะขึ้นไปเยอะเกินไป เดี๋ยวส่วนประกอบของตาเนี่ยจะไม่สวยงาม นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปากเป็ดนั่นเองนะคะ คราวนี้ต่อไปเราจะทำตา ตาครูหมิวจะทำเป็น2ชั้นนะคะ โดยใช้สีฟ้านะคะ เป็นฐานก่อน ปั้นออกมาเป็นก้อนกลมๆขนาดเล็กๆนะคะ ให้เท่าๆกันทั้งสองข้างเลย นี่ค่ะ ก็จะได้2ก้อนเท่าๆกัน เสร็จแล้วเราเอาแปะที่ดวงตานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วยังไม่เสร็จนะคะ เราแปะสีดำเพื่อให้โดดเด่นขึ้นมา ใช้เป็นก้อนเล็กกว่าสีฟ้านะคะ ใช้เป็นก้อนเล็กกว่าสีฟ้า ก็จะได้แล้วหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ปั้นเป็นก้อนเล็กๆเหมือนกันนะคะ ก็จะแปะเข้าไปอีกข้างที่เหลือได้เลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ น้องเป็ด เดี๋ยวคุณหมิวให้ดูใกล้ๆ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ 2 ตัว อันนี้นะคะ